เราจะไปสเปะสปาไม่ได้เราต้องเล่นหุ้นที่เขาเล่นกันนะไม่ต้องสงสัยว่าใครเล่นเล่นไปเถอะ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
เออ
เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเล่นนะเขาจะเล่นกันอยู่เรายิ่งพูดไปเราจะเข้าใจผิดว่าหุ้นเราที่ลงมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเกิดจากการ
เออ
short sell หรือ naked short ไอ้
ค่ะ
naked short มันเป็นการเอาเปรียบ การเก็งกำไรด้วยกันนะฮะ
อืม อืม
หรือ frequency trade อะไรก็แล้วแต่เป็นการเอาเปรียบของการเก็งกำไร
ใช่
แต่เรา
ใช่
อืม
ถามว่าหุ้นเราที่ลงมาเนี่ยนะฮะ มันลงมาเพราะเรื่องปัจจัยพื้นฐานหรือเปล่าเมื่อวานฝรั่งซื้อ 3,000 ล้านขึ้นวันนี้มันขายแล้วนะ วันนี้เขาขายแล้วนะเห็นไหมมันเป็นที่บอกว่าเขาต้องซื้อต่อเนื่องมันถึงจะขึ้นอยู่ช่วงที่เงินทั้งโลกมันกำลัง
<chuckles> เออเออ ค่ะ
หดหายไปเรื่อยๆหดหายไปเรื่อยๆมันยังไม่เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ งั้น
อืม
หุ้นมันลงเพราะเหตุที่
คือพี่นิพนธ์ก็บอกว่าหลักๆเนี่ยที่หุ้นมันลงเพราะพื้นฐานมันไม่ดีถูกไหม
เงินมันยังไม่มา
ค่ะ
มันสูงกว่าพื้นฐานไป
ราคามันสูงกว่าพื้นฐาน
แต่พื้นฐานเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้ามันมีเงินมามันก็ฮือกันไปอ่ะนะฮะราคาเท่าไหร่ก็ไม่แพง
เดี๋ยว ค่ะ
สรุปคือตอนนี้มันวันที่16แล้วผ่านไปครึ่งเดือนแล้วพี่มุมมองพี่มาไม่มา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มา
ไม่มาเหรอ
ไม่จริง
เหรอคะไม่มาเหรอ
ที่มา
เอาไม่มาก็เรื่องใหญ่ดิ
ทำไมคะ
ที่ว่าเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
NVDR เพราะหุ้นที่ขึ้นเนี่ย
อ๋อ
หุ้นฝรั่งลงทุกตัว
เออ
แบงก์กรุงเทพหุ้นฝรั่งลงแต่หุ้นที่ขึ้น
เออแบงก์ลง ค่ะ
หุ้นพี่ไทยขึ้นทุกตัวครับเมื่อวาน
อืม
ไม่ใช่ฝรั่ง
อืม
อ๋อ
จริง
อ่า
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ฝรั่งจริง
อืม พอไม่มาแล้วพี่นิพนธ์ก็มองตลาดหุ้น negative สิในระยะสั้น
ไม่พี่มองว่าก็คือว่ามันก็เหลือหุ้นขายอีกไม่เยอะ มันไม่มาไม่ใช่ไม่ถือหุ้นจะลงนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ใครก็รู้เพราะนั้นทุกคนก็ไปหาหุ้นเล่นกันเองที่พี่พูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีหุ้นอะไรบ้างที่พูดสัปดาห์ที่แล้วที่เปิดให้ดูใช่ไหม
อืม
อืม
GPSC
เปิดอีกทีได้ไหมเปิดอีกทีได้ไหม
เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ให้ดูว่าถ้าคุณจะเล่นหุ้นคุณต้องเล่นหุ้นเหมือนเดิมครับ ที่เขาเล่นกันนะฮะ
สัปดาห์นี้ยังเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องไปสนใจหุ้นพวกนี้มันมีเทรนด์อยู่ไงเขาเล่นกันนะคุณไม่ต้องไปสนใจว่าแต่คุณต้องเล่นให้เป็นนะฮะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
คุณจะไปลุ้นตัวนู้นตัวนี้ของคุณแต่มันไม่ใช่คุณจะไป KC HANA เขาขายอยู่นะฮะ
อืม อ่า
อืม
วันนี้เขามาเล่นอะไรกันเขาเล่น GPSC ใช่ไหมฮะ
อืม
ตลาดเป็นไงไม่รู้คุณจะขึ้น นะครับ ขึ้นโดยอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องอธิบายแต่ทางเฟรมันเนี่ยลงมาเนี่ย
อืม
oversold นะฮะ
อืม
อันเนี้ย ฝรั่งจะมาใครจะขายใครจะ naked short อะไรไม่รู้กูจะขึ้น
อืม
อืม
เขาก็จะขึ้นนะฮะสัปดาห์ที่แล้วที่พี่แนะนำก็คือไปอยู่แถวนี้แล้วพี่ก็บอกว่านะถ้ามันหลุด
อืม
41.25 ให้ stop loss วันนี้นะครับถ้าหลุด 43 stop loss
อืม
นะครับดี
ตอนนี้ 47สลึงยังไปอีกได้ไหม
ไปหรือเปล่าพี่ไม่รู้ถ้าสมมติว่าจะเอาเยอะก็ถือต่อไปเพราะว่ามันเล่นอยู่
อ่า
อ่าค่ะ
ถ้ามันหลุด 43 คุณก็ stop loss BGRIM นะฮะ BGRIM ถ้าคุณจะเอาต่อไปนะครับถ้าหลุด 22.8 คุณก็ stop loss คือท่าแบบนี้มันท่าขึ้นต่อมันไม่สนใจใครหรอกคือมันจะไป
ครับ อืมอืม
อ่าฮะ
นะครับอันนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะก็มีอะไรอย่าง EA นะฮะเหมือนกัน
อืม
<laughs> มาทุกตัวฮะ
วันนี้โรงไฟฟ้าขึ้นหมดวันนี้โรงไฟฟ้าทุกตัวอืม
ไม่ใช่รอบนี้ฮะรอบ
รอบนี้ใช่ไหม
นี้ที่เหมือนเซตเนี่ยคือโรงไฟฟ้านะฮะซึ่งพี่
อ๋อรอบนี้ด้วยนะรอบ ค่ะ
อืม
เริ่มแนะนำจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
EA ก็ดูว่าถ้าหลุด 4225 ก็ stop loss แต่ใครเล่นเร็วๆหลุด
ค่ะ
4625 ก็ short against port แล้วลงไปซื้อใหม่อันเนี้ยหุ้นแบบ
อืม
ครับ
นี้เป็นหุ้นที่เขากำลังเล่นกันอยู่นะครับ
อืม
และกราฟล่ะคะ
ครับ
PTTGC
ค่ะ
กับนี่ตัวพ่ออยู่แล้วนะฮะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะ
โอ้ค่ะ
PTGC เห็นไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ สัปดาห์แล้วถ้าหลุด 34 50 ให้ขายนะฮะ สัปดาห์นี้ถ้าหลุด
อืม
36 ก็คือขายเห็นไหมฮะคุณกำลังเถียงกันอยู่หุ้นพวกนี้มันขึ้นเยอะเลยนะฮะ
อืม
มาคู่กัน IVL นะฮะ ครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ใช่ไปซื้อตอนขึ้นIVL
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ หลุด 24 ให้ขายนะครับ ถ้าเบรก26 อันนี้ก็ไปต่อนะฮะ27 28 30 ก็เป็นกลุ่มหุ้นที่ 4-5 ตัวที่ไม่สนใจว่าเซ็ตเขาจะขึ้นจะลงกูจะขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยก็คุณก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกคุณก็สนใจหุ้นที่คุณจะเล่นแล้วก็รู้ว่า
อืม
stop loss อยู่ตรงไหน
ค่ะ
เรายังไม่สามารถเล่นหุ้นถามว่าหุ้นพวกนี้ทำไมถ้าดูเทคนิคคุณเอกวิยาเหมือนกันทุกตัวครับ
อ่า ครับ
time frame มัน oversold
อืม
อืม
ทุกตัวฮะแล้วเป็นหุ้นไซที่พูดมาเป็นหุ้น
ครับ
cycle ทุกตัว
ค่ะ
อ่า
เป็น cycle ทุกตัว cycle พวกนี้นะมันจะขึ้นได้ดีเมื่อเศรษฐกิจโลกฟื้นและดอกเบี้ยลง
ครับ
เขาเริ่มซื้อจากนี้เพราะนั้นมันอาจจะยึกยักยึกยักยังไม่ไปจริงแต่วันหนึ่งฮะเมื่อดอกเบี้ยลงแล้วมันจะขึ้นจริง
ครับ
มีค่ะ
เพราะนั้นคน
มีคนถาม
ครับ
ที่เขาเล่น cycle เนี่ยเขาก็จะเข้ามาสะสม แต่เราเป็นนักลงทุนระยะเราอาจจะเล่นตามกรอบ
ค่ะ
sideway ไปนะฮะ
อ่า
วัน
หุ้นแบบเนี้ย
นี้มันมีเรื่องกราฟกับ
มีคนถามกราฟ
Binance
กราฟด้วยอ่าค่ะพี่นิพนธ์
กราฟกับ Binance มอง positive ไหมพี่
ตัวพ่อตัวพ่อของ
กราฟเหรอ
หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
อ๋ อกราฟเขาก็เป็นตัวที่ขึ้นมาเป็นตัวพ่ออยู่แล้วนะฮะ นะครับก็เป็นตัวที่ขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่ถ้าหลุดนะฮะ44
ค่ะ
50ก็ stop loss นะฮะ
วันนี้มันมีข่าวเพิ่มที่เขาไปลงทุนไอ้ตัวโบรกเกอร์คริปโตกับ Binance น่ะได้ใบอนุญาตแล้ว
นะฮะ มีข่าวให้ขายฮะ
<laughs> เมื่อกี้ยังบอกราคาอยู่เลย
ก็สูตรเราไง
เออ
ก็มีข่าวให้ขายก็ถ้าหลุดก็ขายไง
โอเคค่ะ
เออ
ถามว่า
ค่ะ
ถ้าคุณเล่นฮาน่าเนี่ยนะฮะ มีข่าวให้ขายไหม
อืม
ตลาดหุ้นบ้านเราต้องรู้วิธีเล่นนะ ฮะ
ค่ะ
ฮาน่าเขามีข่าวตอน57ใช่ไหม
ครับ
ถ้าคุณใช้สูตรพี่ขาย57วันนี้45มีข่าวให้ขายไหม
กลับมารับเลย <chuckles> เอาค่ะ
อืม
มีข่าวให้ขาย
อ่ะเข้าใจแล้วสูตรการลงทุน
คือ เรามีระบบของเรานะฮะ
ค่ะ
ผิดพลาดไปบ้างอะไรอ่ะแต่ส่วนใหญ่ถูกพี่พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าเซ็ตเนี่ย
<clears throat>
ถ้าตามธรรมชาติจะขึ้นไปถึง 1,463 เราจะไปสเปซสปาไม่ได้เราต้องเล่นหุ้นที่เขาเล่นกันนะไม่ต้องสงสัยว่าใครเล่นเล่นไปเถอะ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
เออ
เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเล่นนะเขาจะเล่นกันอยู่
เออ